วันนี้เราขอต้อนรับเลยแล้วกันนะครับสำหรับศิลปินที่สาวๆนี่กรี๊ดกรี๊ดกราดกันตอนนี้มากๆเลยนะครับน้องภีมกับมาร์คภูมิตรงนี้ครับสวัสดีคร
เอั๊สวัสดีค่ะ
บ พี pmp แฟนคลับขอเสียงหน่อยครับ แฟนคลับกินข้าวมาหรือเปล่าครับเนี่ย ทีมงานไม่ได้ให้ข้าวกินเหรอจ๊ะ เออนะฮะก็วันนี้อบอุ่นด้วยมีแฟนคลับมาด้วย
ครับผม
ใช่ครับผม
นะครับน้องภีมกับมาร์คภูมิเดี๋ยวให้แนะนำตัวกันหน่อยคนไหนภีม
อ่า
ครับผม
คนไหนมาร์คภูมิครับ
ครับผมก่อนเลยว่ะสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับพิมพ์ครับผม
ครับสวัสดีครับผมมาร์คภูมิครับผม
นะฮะอ่า
อายุเท่าไหร่กันบ้างคะเนี่ย
เอ่อสิบเจ็ดครับผม
ครับผม
สิบหกฮะ
โอ้ตายยิ่งเด็กลงไปใหญ่
ครับผมสิบแปดครับทางนี้ครับ
ไอ
ใช่เหรอ
เรียงเรียงกันไปครับผม <laughs> เอาไม่ได้เรียงกันเหรอส้ม
ค่ะ ฮะ
<laughs> ภีมคนไหนภีมคนนี้ภีม
คนนี้พีม
ใช่
เออคนนี้มาร์คภูมิทำไมทำไมถึงชื่อมาร์คภูมิอยากรู้มาก
มาร์คภูมิฮะ มันเป็นชื่อของนักฟุตบอลนะครับผมเป็นอยู่คนหนึ่งอยู่ที่ทีมอาร์เซนอลแล้วเขาก็แบบตอนนี้เขาเลิกเล่นไปแล้ว
ครับ
ครับผมแล้วก็คุณพ่อเขาเชียร์ครับคุณพ่อเลยแบบเอ้ยครับตั้งชื่อเป็นชื่อลูกอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช
เขาชื่อ
อ๋อ
่
มาร์คภูมิเลยเหรอคะ
เขาชื่ออะไรนะ
เขาชื่อมาร์ชภูมิหรือเปล่าวะ
อ้าวแล้วทำไมชื่อตัวเองต้องไปถามคนอื่น
ไม่แน่ใจ
เออชื่อตัวเองอะก็เหมือนเขาเคยเล่าผมว่าอ๋อก็มันจะฟังดูไทยๆก็
เออ
อ่ะมาร์คภูมิอะไรเงี้ยไทยๆเออ
มาร์คภูมิ มันมีเรื่องตลกอย่างหนึ่งเพราะว่าเหมือนกับว่าตอนเด็กๆก็เหมือนกันเขาบอกว่ามาร์คภูมิเนี่ยชื่อคุณคุณย่าบอกว่าก็เกือบตั้งชื่อว่ามาร์คพีมเหมือนกันไม่ได้พูดเล่นอันนี้พูดจริงเพิ่งรู้มาจริงๆ
บ้า
จริงเหรอ
จริงนี่พูดจริง
ให้ตายเถอะ
เดี๋ยวก่อนมาร์คพีมมีความหมายหรืออะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ
ไม่เขาพูดเล่นๆไง ใช่มันมีหลายชื่อมากกว่าจะมาถึงชื่อพีมอะจริงๆจริงๆไม่ได้พูดเล่นพูดเล่น
อ๋อเหรออาจจะแบบ
เป็น
ชื่อใกล้ๆกันเนอะเป็นมาร์ค
อ่า
<laughs>
พีมกับมาร์คภูมิอย่างนี้นะ
เป็นแบบบุพเพสันนิวาสเป็นพรหมลิขิตอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
หรือเปล่า
ตอนแรกก็เป็นพรหมลิขิตฮะ
เออ
เนาะโอ้
หลังจากนั้น
อะไร
เวรกรรมล้วนๆ
เป็นกรรมล้วนๆที่ได้มาเจอกันเฮ้ยเอออ่ะถามน้องๆต่อนะครับว่าพี่มาร์คภูมิเนี่ยมาร่วมงานกับ gid ได้ยังไงเป็นแบบไหนครับครับ
ครับผมก็ส่วนตัวผมก็จะมาจากโครงการ
ครับ
G Junior เป็นโครงการที่แบบเฟ้นหาศิลปินหน้าใหม่แต่แบบเพื่อมาพัฒนาเข้าทางค่าย
ครับผม ครับ
gid ผมแล้วผมก็ได้คัดเลือกเข้ามาไปอยู่ค่าย
อืม
gid ผม
อืมนะครับ
เออสำหรับผมก็ออดิชั่นเข้ามาทีหลังครับก็
ครับ
ผ่านโครงการโครงการหนึ่งที่เขาหาศิลปินหน้าใหม่อยู่ก็เลย
อืม
ผ่านเข้ามาแล้วก็มาเจอน้องเขาครับ
นะครับโหก็เรียกว่าต้องแบบผ่านมาหลายด่านใช่ไหมส้มนะ
ครับผม ใช่
อืมใช่ค่ะ
นะครับอืมนอกจากพอเข้ามาแล้วเนี่ยแน่นอนก็ต้องใช้เวลาฝึกฝนเนี่ยส้มนะอยากจะรู้ว่าไปร้องไปเต้นเนี่ยนะครับไปเรียนกันมาเนี่ยเยอะแยะมากเลยเนี่ยนะครับกว่าจะปล่อยซิงเกิลเนี้ยนานขนาดไหน
แล้ว
อู้
ผมก็เราฝึกซ้อมกันมาประมาณปีกว่าๆครับผมใช่
ปีกว่าๆคือตั้งแต่เดือนตุลาปีสองพันสิบสองนะ
ใช่
สองพันสิบสอง
ใช่สองพันสิบสองนาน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 
ใช่ ฮะ จนถึงทุกวันนี้
ครับผม
ใช่ครับ
ตอนซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีช่วงแบบที่กดดันท้อหรือแบบอยากจะเลิกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อยากจะเลิกเลยไหมไม่มีนะ
อยากจะเลิกเลยไม่มีครับแต่ถ้าเป็นท้อหรือว่าแบบเหนื่อย
มี
กดดันอย่างนี้มีครับผม
เหมือนกับว่า
กดดันจากอะไรคะ
จาก
กดดันจากแบบ
ทุกๆอย่างอะเพราะว่าเราต้อง
ใช่
develop ให้ได้เอ่อในระดับหนึ่งที่ว่าเขาพอใจซึ่ง expectation ของแกรมมี่นี่ค่อนข้างจะสูงมาก
ใช่
ซึ่งเราก็ต้องเต้นอย่างเดียวไม่ได้มันต้องโฟกัสเรื่องร้องด้วย
แต่เชื่อว่ามาถึงวันนี้นะครับก็คงจะได้กำลังใจเยอะมากนะฮะจากพี่ๆแล้วก็แฟนคลับด้วยใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะ
แฟนคลับยังไม่ได้กินข้าว
ครับผม ช่วยเอา เอ็ม ร้อยมาให้ สักสองสักสองขวดนะครับ แฟนคลับไม่ได้กินข้าว นะครับอ่ะทำงานกับโปรดิวเซอร์นะครับนั่นคือพี่โจนะครับพี่โจแพนเค้กหรือพี่โจเหมือนเพชรนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
ก็มาควบคุมการผลิตนะครับรวมทั้งเรื่องของความประพฤติ <laughs> ด้วยรู้ป่ะเห็นบอกว่าแบบเข้าไปใช้ชีวิตอยู่กับโปรดิวเซอร์เลยจริงป่ะ
แทบจะอยู่ด้วยกันแบบ ตอนแรกๆตอนที่ช่วงอัดเพลงแรกๆนี่คือแทบจะอยู่กับพี่เขามากกว่าแม่ตัวเองครับ
จริงเหรอฮะ
จริงฮะ
เอาพี่อย่าเอาพี่โจเป็นแม่นะครับ
คือเหมือน เป็นพ่อเป็นพ่อเป็นพ่อ
เป็นพ่อเป็นพ่ออ่ะ
เป็นพ่อเออเป็นพ่อได้
แต่คือเหมือนกับอย่างที่บอกครับ พี่เขาก็แบบเข้าใจเราเพราะพี่เขาเป็นเหมือนวัยรุ่นครับแค่วัยรุ่นปลายๆ
ใช่ วัยรุ่นปลายๆ
อ๋อ
เอาไม่
วัย
ใช่ขอโทษครับพี่โจครับ
ตอนปลาย
พี่โจดู
ขอโทษนะครับพี่ผมขอโทษจริงๆ
พี่โจขอโทษนะฮะ
เสียใจเลยอ่ะ
เออ
ไม่ก็เหมือนกับเอ่อคือก็ห้องห้องเล็กๆอะครับก็ห้องพี่โจห้องอัดก็เล็กๆ
ใช่
แล้วก็อยู่กันประมาณ สามสี่ คน
ก็อัดกันอยู่ในนั้นนะ
ครับ
ใช่แล้วก็นั่งอัดนั่งร้องนั่งแต่งนั่งทำอะไรก็ตามครับโอ้โหตีสี่ตีห้ากว่าจะถึงบ้านนะบางวันครับผม
โอ้หนักมากเลยนะฮะอยากจะรู้ว่าการทำงานกับพี่โจเนี่ยเป็นยังไงแบบว่าเขาแบบทำเพลงมาให้เราฟังก่อนหรือแบบ
ใช่
มีการให้เราให้เราแบบเตรียมตัวยังไงก่อนเข้าห้องอัดอะไรแบบนี้ครับ
เขาก็จะแบบเขาก็จะเปิดจากข้างนอกก่อนก่อนที่เราจะเข้าไปในห้องที่มันอัดจริงๆก็แบบเขาก็จะให้เราร้องก่อนแต่ตอนแรกเลยนะครับก็จะมีเสียงไกด์ก็คือเสียงพี่โจเนี่ยแหละครับผม
ครับ ครับ
ก็คือจะให้เราฟังแล้วก็เราก็ร้องพอแบบเราพอเราฝึกได้ระดับนึงพี่โจก็อ่ะลองเข้าไปซ้อมดูข้างในก็คือซ้อมเข้าในห้องที่ห้องอัดนะครับ
อ่า ครับ
ก็แบบพอผิดตรงไหนปุ๊บพี่โจก็แบบเอ้ยตรงนี้นิดนึงนิดนึงนิดหน่อยครับผมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ แล้ววันแรกที่เจอพี่โจเลยเนี่ยก็คือเหมือนกับพี่โจเขาอยากให้เราร้องออกมาก่อนเฮ้ยเราร้องดูเราเป็นยังไง
ใช่
เราเป็นคนร้องเพลงยังไงสไตล์ไหน
อืม อืม
แล้วเหมือนกับพี่โจเขาจะทำเพลงให้เข้ากับเรา ซึ่งกดดันมากคือตอนแรกเขาบอกว่ามาเจอโปรดิวเซอร์เฉยๆ
ครับ
ปรากฏอ้าวร้องเพลงสิอ๋อ
โอ
ฮะ
ปัญหาใหญ่
้
ก็ต้องแบบเดิน
เลย
ตอนนั้น
สดตรงนั้นเลย
อ๋
สดเลย
ใช่แล้วพี่เขาก็แบบเออเราต้องทำเพลงแบบนี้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 ชอบทำอะไรอ่ะผมบอกว่าทำอะไรได้บ้างอ่ะแต่งเพลงเป็น
อ
ครับ
อ่าแรปได้อ่ะพี่เขาก็เอามาใส่มาใส่มาใส่จนมันเป็นเพลงชักช้าครับ
อืม
อ๋อคือจริงๆแล้วงานก็กำเนิดมาจากตัวเรานั่นแหละ
ใช่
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 ครับ
ไหมฮะก็พี่โจที่เป็นโปรดิวเซอร์ก็ก็คงจะเห็นความถนัดของน้องๆแล้วก็หยิบมาใส่ไว้ในเพลงนั่นเอง
อืมแล้วอย่างเพลงนี้นี่คือมีส่วนช่วยมีส่วนร่วมอะไรในการแบบแต่งเพลงอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ใช่ครับผมแต่งแรปของเพลงนี้ทั้งเพลงเลยก็เป็น
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม
ใช่ใช่
แต่ง
โห
เหมือนกับเหมือนกับว่าแบบว่าด้วยความที่พี่ๆเขาเคยถามว่าเราทำอะไรได้บ้างก็อย่าง
น่ะ
ครับ
บอกว่าว่าว่าเราเนี่ยเราเรียนอินเตอร์มาอย่างเงี้ยเราก็พยายามใช้ภาษาอังกฤษให้เป็นประโยชน์ด้วยความที่ว่าแรปเพลงนี้จะมีแต่ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็เลยแบบเอ้ยเขียนมาดิอยากให้มันฟังดูอินเตอร์อยากให้มันดูเจ๋งพี่โจโอเค
อ่า
ครับ
ตรงนั้นเลยประมาณสี่ทุ่มนั่งเขียน
ตอนนั้นสี่ทุ่มเสร็จตอน
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเห
ตีหนึ่ง
โอ้ยกว่าจะเขียนเสร็จตีหนึ่งนะเพราะว่าการเขียนแรปมันไม่ใช่อะไรที่ง่ายๆ
รอ โห
ไม่ใช่ว่าเราจะมาเขียนคำ คือมันต้องเกี่ยวกับหนึ่งความหมายใ
ใช่
ครับ
ห้ตรงกับเพลง
อืม
เมโลดี้
จังหวะ ความเจ๋งไม่ใช่ว่าถ้าเกิดแรปแบบเตอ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 มันจะซ้ำๆคือจะ
ใช่ฮะ
อืม
มีการเร่งจังหวะใส่ลูกเล่นนู่นเล่นคำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือผมก็เลือกคำแบบที่มีความที่เป็นเหมือนสแลงของวัยรุ่นอเมริกันที่เขาใช้กัน
ครับ
อย่างคำว่า swag YOLO เหมือนกับ
อ่า
dope อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็เอามาใส่ในเพลง
อืมอืม
ก็
ใช่
สนุกมากพอเขียนเสร็จพี่เขาบอก เฮ้ย work ว่ะ
ครับ
งั้นเอาไว้ในซิงเกิลเลย ผมก็เฮ้ย
อ่า
จริงเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยเอา
เอ้
เราได้
แล้ว
ย
ทำงานเลยแบบว่าใส่ไว้ในซิงเกิลแรกเราก็
มีส่วนได้แต่งเนื้อเพลงท่อนแรปด้วย
ใช่ใช่
ใช่
ขอฟังนิดนึงได้ไหมฮะนิดนึงนิดนึงตรงนี้ได้ไหมฮะเออ
ใช่อยากฟังสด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 เลยอ่ะสดสด
โชว์สดเหรอ
ได้ป่ะ
สดเลยอยากฟังจริง
อ่าแรปเรื่องแฟนคลับไม่ได้กินข้าวก็ได้เอามา
โชว์เลยโชว์โชว์
<laughs> แฟนคลับจะได้กระปี้กระเป๋าขึ้นอย่างนี้
โหตื่นเต้นเนี่ย
อ่านิดนึงนิดนึง
อ่าเต็มที่
อ่าอ่าอ่าโอเค
นิดนึง
I just want you to know that I don't wanna take it slow, baby girl, perfect. I show you my Rolex. I got that slick style, dope fly, swag by. She's just a lame player and a little faker. Grab your wings and fly high. This girl ain't a pass by. You were born to live once, so baby, don't regret it once.
อ่า
โอ้โห
โอ้อินเตอร์มากจริงๆอ่ะ
เจ๋งว่ะ นายแน่มากนายแน่มาก
เจ๋งมากอ่ะ
หล่อเหลาเลยเนี่ย
เออ
รอเหลาเลย
หล่อหล่อเหลาเลย
หล่อเหลาเลยฮะ
หล่อเลยจริงๆ
โอ้โหเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งมากนะครับฟังคือถ้าตรงเนี้ยฟังแล้วแบบไม่เห็นหน้านี่นึกว่าแบบพวกคนดำอะไรอย่างนี้เลยนะ
โอ้โห ไม่มองหน้า จริง
นะอ้าว
เปิดออก
จร
จริง
มาเป็นเด็กเอเชีย
ิง
ๆเออเจ๋งมากเจ๋งมากนะครับอ่ะนี่ก็คือรายละเอียดนะครับของเรื่องราวของเพลงซิงเกิลแรกนั่นเองนะฮะซึ่งมีชื่อว่า
ชักช้า
ชักช้านะครับ
ใช่
นี่แน่นอนเวลาเราทำเพลงเนี่ยมันก็ต้องแบบว่าทำไปให้พี่ๆเขาฟังก่อน
อ่าใช่
ใช่ไหม แล้วมันมีแบบว่ามีแบบเพลงไม่ผ่านบ้างท่อนนี้ไม่เอาอะไรเงี้ยมี
โอ้มีมี
เฮ้ย
บ้างปะ
มีมีหลาย
มีครับมีมีฮะ
เหรอ
อย่างเลยเรา brainstorm บ่อยมาก
แน่นอน ใช่
กว่าจะมาถึงตรงนี้ลองเล่าดิตอนแรกมันออกมาเป็นไง
ครับ
คือตอนแรกครับก็คือจะเป็นแบบ ตอนแรกเนื้อเพลงจะไม่ใช่อย่างนี้ตอนแรกจะเป็นอีกเนื้อเพลงหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็แบบเหมือนทางแบบว่าทางพี่โจก็แบบส่งเพลงไปแล้วแบบเหมือนเพลงแบบเขาหาว่าเอ้ยมันแบบยังแบบยังไม่ work นิดหน่อยก็เลย
อืม
โดนส่งกลับมาแก้ดนตรีแล้วก็แก้เนื้อเพลงนี้หน่อยครับก็คือท่อนแรก
แก้แก้อะไรนะฮะดนตรีนะฮะแก้ดนตรี
แก้ดนตรีครับแล้วก็แก้เนื้อเพลงนี้หน่อยครับให้มันดูแบบ
ครับ
ให้มันดูแบบติดมากกว่านี้เพราะตอนนั้นเหมือนแบบตอนนั้นเหมือนแบบเพลงพวกนั้นมันเอาไปแล้ว
อ่า
ให้มันดู in trend มากกว่าเดิมฮะ
อ๋อแล้วเรารู้สึกไงฮะตอนนั้นส่งเพลงไม่ผ่านได้ไง
ก็รู้สึกแบบ fail นิดๆนะ
อืม
แต่ก็เราก็แบบไม่ท้อก็ไปต่อได้ก็แบบเอ้ยโอ้โหอีกนิดเดียวอะไรก็ทำให้มันต้องผ่านให้ได้อะไรเงี้ยครับผม
ครับผมจากนั้นมานี่ส่งเพลงอีกกี่รอบประมาณ
อู้ก็ตอนแรกเหมือนจะเป็นเหมือนกับเพลงที่ตอนแรกที่เราทำออกมาเขาเหมือนเอ้ยมันฟังดูหน่อมแนมไป
อืมใช่
อืม
คือจริงๆเขาไม่อยากให้เราดูเด็กเกินไปแล้วไม่อยากให้เราดูโตเกินไป
ใช่อ่ะ อ่า
ครับ
อยากให้อยู่ในช่วงวัยรุ่นก็ตอนแรกก็ทำมาก็เป็นแบบ เพลงแบบเด็กๆหน่อยอะแล้วก็พอมาก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทีนี้ก็อิเล็กทรอนิกส์ไป
ครับ ครับ
แล้วก็ลองหาความ balance ของเราสองคนซึ่งด้วยมาร์คภูมิเนี่ยจะฟังเพลงไม่เหมือนผมเลย
อ่า
อืม
คนละคนละขั้วโลกกันเลยคือหมายถึงว่าน้องเขาจะฟังเป็นแบบร็อกมากกว่า
ครับ
จะเป็นแบบพวกพี่ป๊าโปเตโต้หรือบอดี้สแลม
อ่า ใช
อ๋
่
ใช่ซึ่งผมจะฟังเป็นพวกแบบ
อ
Usher Trey Songz
โอ้ คนละ
อ๋อ
พวก
โลกเลยฮะ
เออคนละแบบเลยนะ
ใช่ใช่ก็เหมือนกับว่าเขาก็เลยแบบ จริงๆ ถ้าสังเกตเพลงนี้จะมีโซโล่กีตาร์ด้วย
อ่าใช่
ครับ
แบบดีดแบบ
เป็นเป็นกลิ่นของล็อกนี้นิดหน่อย
แบบ ใช่แต่ก็
อ๋อ
อ่า
มีกลิ่นของ Pop Dance เป็นหลัก
ใช
แต่ก็จะมีท่อนแรกก็จะเป็น
่ครับผม
อาร์ แอนด์ บี หน่อย
อ่า
ครับ
ซึ่งก็คือเป็นการเล่นเสียง
ครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
แล้ววันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเป็นวันแรกเลยนะฮะที่คุณผู้ชมจะได้ฟังกันใน เค เค Box นั่นเองนะครับผม
ใช่แล้วฮะต้องแล้ว
ก็ตรงนี้นี่นะฮะอยู่ในแอปของ เค เค Box เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในมือผมเนี่ยก็เป็นผมเข้าไปในในในเมนูของ pmp นะครับ พีมาร์คภูมิเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะกด play หน่อยให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าเป็นวันแรกด้วยอ่ะเดี๋ยวกด play หน่อยอ่ะลองฟังดูนะฮะ
พบเธอต้องคอยหลบสายตา หันไปทางอื่นและไม่พูดจา กลัวใครบางคนทำเธอหวั่นไหวคงต้องเสียเธอไปแต่ใจไม่กล้า เคยลองแอบถ่ายรูปเธอไว้ซ้อมคุยกับเธอที่หน้าจอ ก็ทำได้ดีลื่นไหลไม่มีสะดุดมันนักกีฬาเก่งแค่ซ้อมพอลงสนามก็ไม่พร้อมสักทีสักที ก็เพื่อนไม่ลองจินตนาการคนที่อยู่ข้างเธอคนที่ได้เดินจับมือเธอจะให้คนนั้นเป็นใครจะเป็นเราจะเป็นเรามันก็ดูดีแต่เป็นเขาแต่เป็นเขามันไม่ดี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 หรอก อยากบอกว่ารักรักรักมัวแต่ชัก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 ก็คงโง่ไปรับประทานอยากจะรักรักรักเอาแต่ชัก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 ก็คงไม่ถึงกัน
แอบเห็นนะว่าร้องได้อ่ะอ่า
เพลงจำง่ายอ้าว คนที่มีแอป เค เค Box นะครับตอนนี้ก็เข้าไปได้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับเป็นวันแรกเลยด้วยนะครับ
ครับ
เรื่อง เอ็ม วี ล่ะคะแบบได้ถ่ายทำอะไรกันบ้างหรือยัง
ถ่ายไปเมื่อวัน้ที่หนึ่ง
ถ่ายไปแล ว
เรียบร้อย
เหรอเป็นยังไงบ้างคะเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อย
ใช่ บรรยากาศในกองสนุกมากครับแล้วก็มันมากแต่ก็แบบติดปัญหาอย่างเดียวคือมันอากาศแบบเออ
บรรยากาศเหรอนั่นไง ร้อน
ร้อนร้อนเลยครับ
ชัดๆเลย
อ่านี่ไงมีภาพให้ดูด้วย
ร้อนครับคำเดียวเลยฮะ
นี่นะฮะ
นี่ครับดูแดดครับดูแดด
โอ้โหร้อนจริง
<laughs> อันนี้ดูแบบเย็นๆนะครับจริงๆแบบมันร้อนกว่านี้มากฮะ
อยากบอกว่าแบบเหงื่อไหลออกมาเป็นแกลลอนเลยอะใส่
แล้ว แต่งตัวแบบว่าใส่แขนยาว
แล้วแต่งตัวอย่างกับไปเกาหลีฮะ
<laughs> ใช่
นะฮะ
ไม่จริงคอนเซปต์อยากให้ย้อนไปยุค ไนน์ตี้ ของอเมริกานิดนึง ถ้าดูว่ามันจะเสื้อ
เออเออ
ดูจาก
ค่อนข้าง
อ่า
รถที่
ตัวใหญ่
ดูจากรถรถรถใช
อยู่ข้างหลังนั่นนะฮะ
ใช่
ครับผม
่
ใช่ใช่
นะฮะ
เจ๋งมากสนุก
และอย่างท่าเต้นนี่คือได้ใครมาแบบช่วยออกแบบอะคะ
เป็นเอ่อ
สเวน
สเวนครับผมเขาเป็น choreographer จากอังกฤษครับ
ลอนดอนฮะลอนดอน
ใช่ มาจากมาจากต่างประเทศเลยก็เป็นเกียรติมาก
โอ้โห
ๆ แต่ว่าซ้อมหนักมากนะ
มา
ครับ
หกชั่วโมงถึง แปดชั่วโมงอะครับสองวันติด
แปดชั่วโมงแบบสองวันติดนะฮะ
โห
โอ้โห
อืม เหนื่อยเหนื่อย แต่สนุกครับสนุก
นะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศการถ่ายทำนะฮะที่ไปถ่ายกันมาแล้วก็ตอนนี้ก็คงจะอยู่ในขั้นตอนของการตัดต่อใช่ไหม
ตัดต่อแล้วก็จะมี ซี จี ด้วยฮะใส่ ซี จี เข้าไปก็ต้องไปส่งไปทำถึงต่างประเทศครับ
โห
โอ้โห
ส่ง
เห็นบอกว่าส่งไปทำที่สิงคโปร์
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วฮะ
นะครับเห็นเห็นบอกว่าเอ่อ เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยนะฮะก็เป็น เอ็ม วี ที่มันมันมันมีเรื่องราวของพวก ซี จี เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ใช่
แต่ว่ามันจะผนวกกันยังไงเรื่องราวใน เอ็ม วี เป็นไงครับพอพอจะบอกได้ไหมฮะ
เป็นงานเกี่ยวกับแบบเป็นงานจากเลิกจากงานพรอมครับผมก็แบบเหมือนแบบเราได้ยินเสียงจาก
ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบเสียงขอความช่วยเหลือแต่พูดเป็นภาษาญี่ปุ่น
ฮะ
ฮะ
เพราะว่านางเอวีของเราเป็น
ทัสเกเต
เดี๋ยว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 
เฮ้ยไม่ใช่ มันไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
จริง
เหรอขอความช่วยเหลือว่าไงนะ
ขออีกที
ทัสเกเต
เฮ้ยอย่าทำเสียงอย่างนั้นสิ
แบบเอาเอาก็เสียงอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม
แสดงว่าจริงๆเสียงใน เอ็ม วี เนี่ยไม่ใช่เสียงใครที่ไหนหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ผู้ชายถ้าผู้ชายมาเป็นทัสเกเตมันก็ไม่ใช่ไง
เสียงนี่แหละฮะ
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
มันว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
แปลว่าช่วยด้วย
อ๋อเหรอ
อย่างเงี้ยตลอดนะ
แล้วคือในเอ็ม วี คือฟังออกด้วยทั้งคู่
ฟังไม่ออกไปถามเขาว่าแปล
เหรอ อ้าว
ไปถามเขาถึงรู้ว่าแปล
ว่าอะไร
แล้วพอ
ว่าอะไร
พี่พี่ครับแปลว่าอะไรฮะ
พอมี มีคนขอความช่วยเหลือแล้วเราทำไงครับ
ก็ต้องไปช่วย
ต้องไปช่วย
แต่ด้วยความว่าหลายคนเนี่ยคิดว่า teaser ของเราเนี่ยเป็น เอ็ม วี นะหลายคนคือนึกว่าเป็นอย่างนี้แต่มันเป็นการแบบว่าสับขาหลอก
ใช่จริงมันไม่ใช่ อ่าเป็นการเปิดตัว
<laughs> จริงๆใช่ใช่
อ่า
พี่ยังนึกว่าเป็น
ใช่
เอ็ม วี เลยหรือเปล่า
โอ้โห
ใช่ใช่
ติดตามแล้วกันนะครับ เอ็ม วี เพลงชักช้านะของ PMP เราเรียกทีมมาร์คภูมิว่า PMP นะครับจำคำนี้ไว้นะฮะให้ติดปากกันเลยทีเดียวนะครับ
ถูกค่ะ
ก็วันนี้ก็ต้องบอกน้องๆอีกทีนะครับว่ายินดีด้วยนะครับสำหรับการ premiere นะครับเป็นซิงเกิลที่ให้ได้ฟังกันเป็นวันแรกใน เค เค Box นั่นเองนะครับแล้วก็คิดว่าน้องๆแฟนๆพิมพ์มาร์คภูมิเนี่ยคงจะมีเยอะแยะมากมายที่ดูทางจอทีวีก็ติดตาม เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับชักช้านะครับแล้วถ้าเกิดว่าอยากแบบดาวน์โหลดอะไรอย่างนี้เรามีรหัสดาวน์โหลดหรือยัง
มีแน่นอนครับก็คือดอกจันหนึ่งสองสามสองหกสองหกครับผมหรือว่าทาง
ครับ
iTunes Store นะครับจะให้เปิดให้ดาวน์โหลดวันที่สิบเอ็ดเมษายนนี้ครับผม
ครับผมนะฮะเดี๋ยวทีมงานแจกข้าวกล่องให้แฟนคลับด้วยนะครับ ครับผมนั่งกันจะหลับอยู่แล้วเลยทีเดียวนะครับอ่าวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆนะครับน้องภีมแล้วก็น้อง
ครับ
ครับ
มาร์คภูมิ
ผม
ผมขอบคุณมาก
มากนะครับ
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณมาก
ับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับที่มาพูดคุยใน
ครับ
ผม
รายการของเรานะครับ